เราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เราต้องนอนให้พักผ่อนให้เพียงพอ
อ่า ออกกำลังกาย
เราต้องออกกำลังกายแต่ที่สำคัญเราอายุไม่ใช่เด็กๆแล้วอะ
เออ
ฮะ
สามสิบกว่าแล้ว พอเราอายุมากขึ้นนะคะพวกข้อต่อ พวกเอ็นสังเกตไหมว่าเราจะปวดเมื่อยเราจะยืนนานไม่ได้
แม่กอบแก๊บเลย
แล้วแม่ใส่ส้นสูงไงจ๊ะจ๋าออกกำลังกายปุ๊บจ๊ะจ๋ารู้เลยว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยพี่จิ๊บอายุมากกว่าจ๋าอีกเขาก็เริ่มแบบอืมนี่นะแล้ว
อ่ะ โอ้
ดูแลกัน
จ๋าไปเจอนี่เลยค่ะ Chame คริสตัลคอลลาเจน
โอ้
พี่รู้ไหมเป็นคอลลาเจนที่จ๋า
ขยับมาขยับ
ชอบมาก
มัน
เป็นยังไงอะ
ทำไมถึงชอบจ๊ะ
คือ
ดียังไง
จ๋า
ชอบมากในเรื่องของความดีงามของเขา
ลูก
อันดับแรกนะ เป็นคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องข้อต่อ
อันนี้ไว้ชงเหรอคะ
อันนี้ไว้ชงค่ะ เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สามสิบซอง
โอ้กล่องน่ารักเนอะ
อ๋อน่ารักเชียว
อันนี้คือรูปลักษณ์กล่องสวยงามน่ารักซื้อเป็นของฝากก็ได้ แล้วยิ่งเนี่ย
เป็นของขวัญวันแม่ก็ยังได
วันแม่ก็ยัง้ได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยที่จ๋าชอบมากกว่านั้นคือข้างในซองเนี้ยค่ะ
ดีจัง
เป็นยังไงคะ
ค่ะ
เขามีคอลลาเจนไตรเปปไทด์
อืม
ฮะ
คอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจน type ทู ซึ่งช่วยในเรื่องข้อต่อครบ
นี่ครบเลยนะ
เออ
แต่ยังไม่พอค่ะ ในนี้ยังมีวิตามินซี
อ๋
อ๋อ
ปกติเวลาเราทานคอลลาเจนเนี่ยนะ
อ
เราต้องต้องทานแยก
จะได้ผลมาก ๆ เลยต้องทานคู่กับวิตามินซี
ฮะ อ่า
แต่นี่ไม่ต้องไม่ต้องหาวิตามินซีเพิ่มคือในซองนี้มีครบ
ซองเดียวจบ
เพราะว่าวิตามินซีอ่ะมันจะเป็นตัวช่วย
จบ
อืม
ทำให้คอลลาเจนทำงานได้ดี
อ่
ถูกต้องแล้วใน
ขึ้น
า
เนี้ย ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ แล้วคอลลาเจนเนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่น
เยอะนะเนี่ย อ๋
อ่า
อ
พี่คือมันเยอะมากคือในหนึ่งซองเนี่ยกินทุกวันนะเชื่อไหมว่าเราจะครบหนึ่งกระปุกนี่นะ
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นมิลลิกรัมจะอยู่ในร่างกายของเรา
โอ้ย
แต่ที่แม่บอกว่าเรื่องคอลลาเจนเนี่ยแม่กลัวอ้วนแล้วก็แม่กลัวหวานกลัวอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช ใส่น้ำตาลหรือเปล่าลูก
แล้วกลัวละลายคาวหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ คุณแม่ลองดูนะคะนี่น้ำเปล่านะคะเราจะเทลงไป
อ่ะ ละลายง่ายไหม
ฟืบได้กลิ่นอะไรไหมคะ
ไม่นะ
ไม่นี่
ไม่คาวไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ
อืมไม่ไม่ได้กลิ่น
ไม่นะไม่ได้
เออ
นี่พอใส่ลงไปนะคะ
เฮ้ยมันมันละลายแล้วนี่
นี่แล้วก็คนอย่างนี้
ค่ะ
นะคะคน
กินง่ายแค่เนี้ย
ตัวนี้ที่บอกว่าอ้วนไหม
อ้วนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อ้วนค่ะเพราะว่าไม่มีน้ำตาล
อ๋อชอบตรงนี้นะ
มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำตาลมันจะใสๆแบบนี้ค่ะเพราะ
เออ
ไม่มีรสอะไรเลย
ฉะนั้น เราก็จะใส่ได้ในทุกๆอย่างใส่น้ำเปล่าก็ได้ใส่กาแฟก็ได้ใส่อาหารก็ได้ใส่น้ำผลไม้จะแอบใส่อะไรใส่เสน่ห์ลงไปก็ได้นะคะ
ในอาหาร
แม่ชิมสิ
แม่แม่แม่กินเสน่ห์ของลูกไปแล้วเหรอ
กินไปแล้ว
อืมกลับว่าจะกินซะหน่อย <laughs> ชงแล้วเออใช่ว่าจะกินซะหน่อยแม่ปาดหน้าไปเลยอ่ะ
ไม่จะบอกว่าเหมือนน้ำเปล่าธรรมดาปกติไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกคาวอะไรเลยใช่ไหมพี่
มันทาน
คาว
อ๋อม
ง่าย
ง่ายมาก
คือเจ้าจ๋าก็เลยชอบมากเพราะว่าคุณสมบัติเขาดีมากแล้วก็ทานง่ายดื่มง่ายทานทุกวันเลยนะคะตอนท้อง
เออ
ดีอ่ะ
ว่าง แนะนำว่าตอนเช้าๆเลยตื่นมาเนี่ยก็หยิบอันเนี้ยซองหนึ่งออกมาแล้ว
เออ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ใส่ลงไปแล้วก็บอกว่าวันนี้ขอให้มีความสุขเฮงๆสุขภาพแข็งแรง
เมาส์มอยเรื่องนั้นเรื่องนี้เคล็ดลับเศรษฐีเราก็มีมากมาย